สวัสดีครับ ผมพอยเองนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต ความสุขและความสมบูรณ์แบบนั้น คือธรรมชาติอันแท้จริงของเราทุกคน เมื่อพูดถึงจิตใจของมนุษย์ ดวงจิต ดวงใจ ดวงวิญญาณของเรานั้น ในชั้นที่ลึกที่สุดโดยแก่นแท้แล้ว เราคือความสุข เราคือความสมบูรณ์แบบ คือความรัก ความเมตตา คือการอยู่กับความจริงตามที่มันเป็น ยอมรับมัน แล้วจะพบถึงความสุขที่ละเอียดนั้น โดยไม่ต้องมีเหตุผล แต่คำถามไม่อยู่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่การคิดเพ้อเจ้อหรือเปล่า ดีเกินความเป็นจริงไหม เป็นการหลอกตัวเองหรือเปล่า หรือเป็นการคิดเข้าข้างตัวเองหรือไม่ ผมอยากเสนอครับว่าสิ่งนี้กลับกลายเป็นความจริง และเป็นความจริงที่เราทุกคนสามารถพิสูจน์ให้ตนเองเห็นได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว หรืออย่างน้อยที่สุดก็เริ่มเห็นริมรสรสชาติของมันนะครับ พิสูจน์ผ่านการพิจารณาตามหลักเหตุผล ผ่านการสำรวจที่ใจตนเอง และที่สำคัญผ่านการฝึกฝนพิสูจน์ให้ตนเองเห็นสิ่งนี้ครับ แต่เมื่อเราพูดถึงธรรมชาติความเป็นจริง เราจึงต้องเริ่มต้นในการพูดถึงความจริงตามที่มันเป็นในโมเมนต์นี้ ในปัจจุบันนี้เสียก่อนครับ สิ่งที่ผมอยากเสนอคือว่าจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่ในแต่ละขณะของแต่ละวันแต่ละโมเมนต์เนี่ย คนเราไม่ได้อยู่กับหรือไม่ได้เห็นความจริงตามที่มันเป็น เพราะเรามัวแต่เผลอหลงอยู่ในโลกของความรู้สึกนึกคิดของตน ความฟุ้งซ่านของความคิดเหล่านั้น จนเราลืมความจริงที่อยู่ต่อหน้าต่อตาของเราในปัจจุบันขณะนั่นเอง และหากเราพิจารณามันในแง่ของเหตุผล เราจึงจะเริ่มเห็นต่อว่าโดยส่วนใหญ่แล้วความนึกคิดที่เรามี ความคิดที่เรามีในแต่ละวัน มันมักเอนไปทางลบนะครับ ความลบหรือความคิดที่มีนัยยะรู้สึกขาดแคลนลึกๆในใจ เช่น มักมองถึงเหตุการณ์หรือมองถึงอนาคต และมีความเครียดวิตกกังวลใจต่อเหตุการณ์เหล่านั้น ทั้งๆที่มันยังมาไม่ถึงหรือยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ โดยส่วนใหญ่แล้วใจมนุษย์ใจคนเรามักรู้สึกเชื่อและคิดไปว่าเราต้องเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น ต้องมีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น ต้องได้สิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น จึงจะมีความสุขได้ จึงจะมีความสมบูรณ์หรือดีพอได้ แต่นี่หากเราพิจารณาจริงๆแล้วมันคือมายาโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตาม จากอัตตาตัวตนจากความเข้าใจชีวิตที่ผิดจากการหล่อหลอมทางสังคมหรือการเลี้ยงดูในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ มันคือมายาเพราะเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว เราไม่ใช่ความคิดของตัวเองด้วยซ้ำ แต่เรามักมีการยึดมั่นถือมั่นหรือเสวยความคิดของเราจนเราเผลอเชื่อตามมันโดยไม่ตั้งคำถามถึงมัน จนกลายเป็นว่าเราแยกแยะไม่ออกระหว่างความคิดและความจริงในปัจจุบันขณะนี้ เห็นสิ่งนี้ไหมครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าสติ ซึ่งสติก็แปลว่าระลึกถึงนั่นเอง ระลึกถึงอะไรอ่ะระลึกถึงความจริงที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเราในโมเมนต์นี้ แต่คนเรามักเผลอหลงฟุ้งซ่านตามความคิดตนเองซึ่งมักเอนไปทางลบหรือมีนัยยะความรู้สึกขาดแคลนลึกๆในใจเช่นฉันต้องได้สิ่งนั้นมาเพื่อที่จะมีความสุขเพื่อที่จะสมบูรณ์แบบได้เพื่อที่จะดีพอได้แน่นอนกับดักนี้ก็รวมถึงตัวผมเองด้วยซึ่งยังติดในกับดักนี้อยู่ไม่มากก็น้อยเป็นครั้งเป็นคราว เพราะมันเป็นธรรมชาติของ อัตตาตัวตนซึ่งมัก คิดในลักษณะที่ต้องการขยายตัวต้องการครอบครองมากขึ้นเพราะมาจากความขาดแคลน ลึกๆในใจนั่นเองหรือมาจากความกลัวลึกๆในใจนั่นเอง แต่หากเราเห็น ที่มาที่ไป จากเหตุผล เหล่านี้ หรือลองพิจารณาถึงเหตุผลเหล่านี้เราจึงจะเริ่มเข้าใจในชั้นที่ลึกได้มากขึ้นจึงจะเริ่มเข้าสู่ขั้นต่อไปขั้นที่2คือการฝึกฝนนั่นเอง เอาง่ายๆครับผมชวนให้พิจารณาอย่างนี้ดูคราวหน้าที่คุณมีอารมณ์ความรู้สึกลบๆไม่ว่าจะเป็นความเครียดความวิตกกังวลใจเสียใจผิดหวังโมโห โกรธ อกหักเลยก็แล้วแต่ ลองฝึกนั่งเฉยๆนั่งนิ่งๆในห้องที่ปลอดภัยเพียงแค่5นาทีดูสิ ห้องนอนคุณก็ได้ห้องรับแขกก็ได้ห้องในบ้านคุณนั่นแหละที่ยังมีไฟสว่างอยู่ปลอดภัยอยู่แอร์ที่ยังเปิดพัดลมที่เปิดที่เย็นฉ่ำสบายตัว แล้วคุณจะพบว่าใน5นาทีนั้นน่ะใจคุณวิ่งไปทุกที่สารพัดทิศสารพัดทาง เดี๋ยวก็ทุกข์มากทุกข์น้อยเสียใจโกรธโมโหผิดหวังแค้น น้อยใจอาสารพัดอย่างแกว่งไปแกว่งมา มีความเข้มข้นความทุกข์มากขึ้นน้อยลงตามจังหวะนั้นใน5นาทีคุณมีลิ้มรสของประสบการณ์นั้นที่เยอะแยะมากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้วห้องนี้ก็ยังเป็นห้องเดิมอยู่ เราจึงจะเริ่มเข้าใจ2อย่างครับ สิ่งภายนอก เป็นเช่นนั้นเอง โลกนี้เป็นเช่นนั้นเอง สิ่งภายนอกห้องของคุณที่ยังสว่างไสวอยู่แอร์ที่ยังเปิดเย็นฉ่ำสบายตัวอยู่ ห้องที่ยังปลอดภัยตึกที่แข็งแกร่งแข็งแรงไม่พังทลายลงมา ไม่ทำร้ายคุณไม่เป็นภัยคุกคามต่อคุณมันเป็นเช่นนั้นเองมันไม่ได้มีอำนาจมาทำให้คุณรู้สึกทุกข์เลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นเราจะเริ่มเข้าใจต่ออันที่สองครับว่าความทุกข์หรือประสบการณ์ของเราเกิดจากตนเองเป็นผู้สร้างมัน นะฮะ แต่เห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้มันคือมายา มันไม่ใช่ความจริงตามที่มันเป็น มันไม่ใช่ธรรมชาติอันแท้จริงของเราแต่มันเป็นการเผลอยึดมั่นถือมั่น ในความคิดหรือเผลอเสวยความคิดจนเราแยกแยะไม่ออกระหว่างความคิดฟุ้งซ่านกับความจริงที่มันเป็น แล้วเรามีการยึดมั่นถือมั่น ผ่านอัตตาตัวตนที่ต้องการรู้สึกครอบครองควบคุม control รู้สึกว่าฉันเป็นตัวเป็นตนมีตัวมีตนจับต้องได้ในโลกใบนี้ นี่คือธรรมชาติของอัตตาครับ การที่เราฝึกนั่งเฉยๆแม้หรือในยามที่เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกลบๆแย่ๆมันช่วยพัฒนาทักษะ ความอดทนซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างมี ความมั่นคงจากภายในอย่างมีศักยภาพมีพลังมีอำนาจในตนเอง มันคือทักษะที่ช่วยให้เรามีความเข้มแข็งในชีวิตและเป็นพื้นฐานที่จะช่วยให้เราฝึกฝนและลงลึกไปอีกชั้นหนึ่งได้ เช่น ชั้นของการฝึกสมาธิ หากเราเข้าใจที่มาที่ไปของตรรกะหรือเหตุผลที่ผมแชร์นี้เราจึงจะเข้าใจหลักการการฝึกสมาธิได้ต่อครับ โดยการพยายามกำหนดจิต กลับให้อยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับประสบการณ์โดยตรงของเราเช่นที่ครูบาอาจารย์หลายท่านมักพูดถึงหรือมักเป็นจุดเริ่มต้นในการฝึกฝนคืออะไรครับคือลมหายใจเพราะทำไมเพราะเวลาเราพยายามกำหนดจิตให้โฟกัสกับลมหายใจของเรา เราไม่สามารถฟุ้งซ่านกับความคิดในขณะนั้นได้ กล่าวคือใจไม่สามารถฟุ้งซ่านในความคิดและโฟกัสกับประสบการณ์โดยตรงในลมหายใจได้ในขณะเดียวกัน จึงเป็นการดึงจิตหรือถอนจิตออกมาจากความฟุ้งซ่านและอยู่กับสิ่งที่สอดคล้องกับความจริงมากขึ้นซึ่งคือประสบการณ์โดยตรงในปัจจุบันขณะ สำหรับผมชอบเริ่มต้นโดยการฝึกแบบอานาปานสติคือฝึก โฟกัสที่ปลายจมูกโฟกัสที่ความรู้สึกของลมหายใจเวลาเข้าจมูกออกจากจมูกตามจังหวะหายใจของเรา สักพักเราก็จะเริ่มเห็นความคิดที่วิ่งไปเรื่อย มองมันเฉยๆดูมันเฉยๆจากพื้นฐานของความยอมรับความรักความเมตตา ดูมันเฉยๆไม่พยายามปฏิเสธมันไม่พยายามโต้ตอบโต้เถียงมันไม่พยายามบังคับมันหรือฝืนมันหรือเปลี่ยนมันแต่ดูมันเฉยๆเหมือนกับเราดูเมฆ ที่คอยเคลื่อนในท้องฟ้า สักพักเราจะเริ่ม มี perspective มากขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ความคิดเป็นแค่เพียงแค่ความคิดเป็นเช่นนั้นเอง ปล่อยมันคืนมันสู่ธรรมชาติ และลองอยู่กับความจริงในปัจจุบันอยู่กับลมหายใจสิ ต่อไปสำหรับผมนะครับผมก็อยากจะแชร์ว่าสำหรับผมเนี่ยเมื่อใจเริ่มนิ่งหรือฟุ้งซ่านน้อยลงในระดับหนึ่งผมก็จะเริ่มพยายามโฟกัสหรือกำหนดจิตให้อยู่กับหัวใจ รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจในแต่ละจังหวะ และอยู่กับมันแช่กับความรู้สึกนี้ แล้วสักพัก เราจะเริ่มพบกับ ความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะในโมเมนต์นี้มันปลอดภัยนี่ดีหว่า มันปลอดภัยดีนี่หว่า มันไม่ได้น่ากลัวอันตรายเลยแม้แต่นิดเดียว ไอ้ความคิดที่คอยวิ่งหรือพยายามหลอกตัวเองว่าต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องเผลอหลงเชื่อตามมันก็ได้นี่ ความปลอดภัยนี้จึงกลายเป็นความสมบูรณ์ในปัจจุบัน จึงกลายเป็นความสงบสุขสงบนิ่ง จึงกลายเป็นความสุขที่ละเอียดอ่อน ที่บางครั้งอาจจะมาในรูปแบบของความปิติสุข บางครั้งมาในรูปแบบของความเบิกบานทางจิตใจ บางครั้งมาในความรูปแบบของความกระจ่างชัดเจน มีสติปัญญาในโมเมนต์นั้น บางครั้งมาในรูปแบบของ ความเบิกบานความปิติความสุขใจความสงบสุขหรือผสมประสานกันแล้วแต่ไป สิ่งนี้จึงเป็นเครื่องมือในการสอนให้เราถอนตัวเองออกจากความคิดเป็นมากขึ้นครับ แล้วเราจะเริ่มพบว่าเมื่อเราถอนตัวเองออกจากความคิดเราหยุดเสวยมันเราหยุดฟุ้งซ่านตามมันหยุดก่อให้มันยิ่งฟุ้งซ่านมากไปใหญ่ ผ่านการคิดฟุ้งซ่านตามมันผ่านการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นเราจะเริ่มพบว่า ไอ้ความสมบูรณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทำงานผ่านใจและผ่านกายแล้วและผ่านปัจจุบันขณะได้เรียบง่ายมากขึ้น มันจึงเป็นประสบการณ์ที่ค่อยๆสะสมมาแล้วค่อยๆให้เราเริ่มว่าให้เดี๋ยวก่อนนะประสบการณ์ โลกภายในในโมเมนต์นี้ที่เราหลับตาฝึกอยู่นั้นน่ะ ในบางแง่ มันเริ่มรู้สึกจับต้องได้หรือเป็นจริงกว่าความฟุ้งซ่านของความคิดด้วยซ้ำเมื่อเราเริ่มเข้าใจสิ่งนี้ เราจึงจะเริ่มเข้าใจว่า ท้ายสุดแล้วชีวิตคือเกมภายใน มันไม่ได้แปลว่าให้เราลืมโลกภายนอกนะครับมันไม่ได้แปลว่าให้เรากลายเป็นคนที่ขี้เกียจไม่เอาไหนแต่มันเป็นการเข้าถึงใจตนเองและสร้างความเข้าใจว่า เราสามารถดำเนินชีวิตจากพื้นฐานของความสมบูรณ์ความเบิกบานและความสุขได้ไม่ใช่พื้นฐานของความขาดแคลนที่เป็นสมมติฐานผิดๆว่าฉันต้องมีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นต้องได้ซึ่งมาสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นต้องเป็นคนนู้นต้องเป็น somebody ต้องมีเงินทองจึงจะรู้สึกดีพอได้จึงจะสมบูรณ์ได้ซึ่งไม่ใช่ มันเหมือนกับเวลาคุณไปเที่ยวครับหากคุณไปเที่ยวเพราะคุณทุกข์จากงานหรือทุกข์จากชีวิตอยู่ ในแง่นึงมันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธการให้รางวัลตัวเองแต่คำถามจึงมีอยู่ว่าคุณไปเที่ยวคุณไปผ่อนคลายคุณได้ความรู้สึกดีขึ้นชั่วคราวแต่คุณยังแบกชุดความคิดความคลิกความวิตกกังวลนั้นติดตามติดตัวตลอดกาลตลอดไป แต่หากคุณไปเที่ยวเพราะใจคุณเบิกบานอยู่แล้วเพราะคุณอยู่กับปัจจุบันขณะหรือฝึกใจฝึกตนให้ไม่ลืมปัจจุบันขณะซึ่งคือความหมายของสติสติแปลว่าระลึกถึงปัจจุบันขณะตอนนี้ระลึกถึงความจริงตอนนี้คุณจะดำเนินชีวิตจากพื้นฐานของความจริงมากขึ้น และไอเดีย ความคิดที่สร้างสรรค์จะเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ action ต่อไปจะมาจากการหยั่งรู้จาก ความลึกในใจที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นปัญญา หากเราลองฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาทบทวนสิ่งที่ผมแชร์มาในแง่ของตรรกะความคิดแล้วก็พิสูจน์สิ่งนี้ได้ หรือฝึกฝนในแง่ของทักษะอดทนยามเกิดความทุกข์ โอบกอดอยู่กับความทุกข์ให้เป็นอยู่กับความทุกข์อย่างสง่างามอย่างกล้าหาญอย่างมีศักดิ์ศรีในตัวเอง และที่สำคัญลงไปลึกกว่านั้นในชั้นการฝึกสมาธิเราจึงจะค่อยๆเข้าใจว่าชีวิตคือเกมคือเคล็ดลับ เพราะความสุขคือเกมภายใน และความสุขคือธรรมชาติของเราทุกคนที่คุณสามารถเข้าถึงได้โดยไม่มีเงื่อนไข สวัสดีครับ